สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราเล่นเป็นบุ๊กนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่บุ๊กแดงนะ อันนี้คือบุ๊กโล่น้ำเงิน <laughs> โอเคบุ๊กแดงไม่มีเดี๋ยวเล่นอย่างนี้ดูโอเคมา เดี๋ยวคุยก่อนนะว่าไอ้ตัวนี้มันปวดระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะ skill หนึ่งนะ อ่ะไอ้ skill หนึ่งเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะไปโดน อ่ะโดนแล้ววะ เอ๊ะ เมื่อกี้โดนแล้ววะ โอ้โห อันนี้โดน <laughs> อันนี้โดน อ่ะโอเคมา เดี๋ยวไป skill ช่วยเขาหน่อย วึบ ได้แล้วหนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็เด้งเลือดนะฮะ เนี่ยคือการเด้งเลือดครับ แล้วก็เป็นท่าแฮร์รี่ <laughs> มีโอกาสติดแช่แข็งด้วยนะครับ แต่ว่าโดนโซโลก็คงไม่ไหวเนาะ มัน4ดาวอะนะ อ้าว เด้งเลือดหน่อย เด้งเลือดหน่อย ขอเด้งหน่อยดิ ไม่มีใครให้เด้งเลยเหรอ ว้าย <laughs> โอเค โดนอีกแล้วกู แต่ข้อดีของมันเนี่ย ถ้าอยู่ในธงมันจะเรียกว่าเหมือนกับเด้งเลือดแบบรัวๆนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นด่านแบบมีบันไดไง มันเลยไม่โดนนะครับ มันโดนลำบาก อ่ะ เดี๋ยวเด้งเลือดให้ดูดีกว่า ถ้าโซโลไม่มานะ ให้ฟี่เขาเล่นไหมครับ โอเคได้ละ น่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะ เอ้า ดันไปโดนดามิ เลือดก็ไม่เด้งดีวะ ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย ปล่อยให้แม่ใหญ่เติมไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเติม ช่วยลูฟี่นะ ตาย โอเค ดึงธงเลย เหมือนแทบไม่ได้ทำอะไรเลยกู มัน4ดาว เฮ้ย อันนี้คือข้อดีของบุ๊กนะ มันไม่ติดไฟฟ้านะครับ โดนสายฟ้ามันไม่ติดอะ มันล้มเลย ถือว่าเป็นตัวที่ขัดได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค ขัดเลย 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 อันนี้เรียกว่าช่วยขัด เห็นป่ะ แล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับ อ้าว แฮร์รี่ แฮร์รี่ มา แฮร์รี่ <laughs> ตีโคตรไกลเลย เนี่ยคือท่าแฮร์รี่ ดูดิ <laughs> ถือว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่พอเล่นได้ไหมก็ คิดหนักๆ ถือว่าเล่นดู เอ้า โดนคิงเวละ อ๋อ แคคเกอร์มาช่วยไว้ทัน แล้วดูที่ cooldown skill หนึ่งเห็นปะมาไวแบบไวโคตรๆนะครับ เดี๋ยวไปกันธงหน่อยนะ ช่วยแม่ใหญ่ตี อ้าว ปึ๊บ เด้งเลือดหน่อยนะครับ โอ้โห โดนกลับว่ะ แฮร์รี่ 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 ติดแช่ อ้าว ติดแช่ต่อ เพื่อนเล่น โอเคครับ จบ ต้องให้เพื่อนช่วยด้วยนะ ถ้าคนเดียวมันไม่ไหวนะครับ ลุมๆแบบเมื่อกี้แหละ เพราะว่าถ้าแบบเดียวๆเลย ผมบอกเลยลำบาก เฮ้ย เฮ้ย ธงนู้น เฮ้ย ธงนู้น อ่ะ เผื่อว่าจะโดนนะ ไม่โดนว่ะ เอาเท่าที่ได้ครับผมเกมนี้เล่นเป็นบุ๊กน้ำเงินโล่นะครับอันนี้เป็น4ดาวนะเนื่องจากว่ามีคนขอมาก็เลยก็เล่นให้ดูก็ได้เพราะว่าเวลมัน100แล้วเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าไอ้หลักๆของมันเนี่ยอยู่ที่ skill ที่1แต่ว่าไอ้ตอนใช้อ่ะมันอยู่ที่ด่านด้วยถ้าเป็นด่านอย่างเมื่อกี้มีแบบแนวขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยลำบากครับแต่ว่าถ้าเป็นด่านแนวแบบเรียบๆตรงๆอย่างเงี้ยอย่างด่านมารินฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยเด้งเลือดแบบรัวๆนะครับแล้วข้อดีของมันเนี่ยเดี๋ยวอยากให้ดูก่อนนะเห็นไหมครับว่า cooldown มันอยู่ที่15วิแล้วอยากให้ดู trait ตัวละครหน่อยครับถ้าเกจธง 100% เห็นปะถ้ามากกว่า 100% จะย่น skill 1 100% เลยหมายความว่าทุกๆประมาณ 7-8 วิคุณจะสามารถเด้งเลือดของตนเองได้อยู่ตลอดเวลาแต่อันนี้หลักๆอ่ะมันได้คือเด้งเลือดเราเนาะแล้วก็จะได้ในส่วนของลดพลังป้องกันของอีกฝ่ายด้วยพอลดเสร็จปั๊บไอคนที่โดนไปเนี่ยมันเรียกว่าจะโดนแบบโจมตีหนักมากนะครับคือโอ้ 20% นี่มันเยอะนะลดเกาะเยอะนะครับไคโด ก็จุกอ่ะถ้าโดนอ่ะไคโดโร่นะส่วน skill ที่2ของมันเนี่ยหลักๆก็คือเรียกว่าเป็นการแช่แข็ง นั่นเองนะครับก็เหมือนกับไอตัวบุ๊กร่างใหม่นั่นแหละแต่ว่า cooldown นานไหม40วิอ่ะนะโคตรๆนะครับและข้อดีอย่างคือเวลาหลังจากที่ตีเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายติดแช่แข็งด้วยเป็นเวลา6วินาทีในโอกาส 5% นั่นเองไอ้ 5% เหมือนของแชงตีมือนั่นแหละอันนี้คือหลักๆของมันนะครับดังนั้นเมื่อกี้ที่เห็นผมเล่นอ่ะผมตีแม่ใหญ่อ่ะก็เลยติดแช่แข็งไงตีธรรมดาก็แช่แข็งได้นะครับพอแช่แข็งเสร็จปั๊บก็ skill 2ต่อหลังจากที่เขาหลบอะไรเงี้ยมันเรียกว่าเป็นการยื้อได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับมาแล้วส่วนตรงนี้ข้อดีคือสามารถเป็นในส่วนของ sup ได้ด้วยกลุ่มฟาง Defender คือ ดีอ่ะคือดีนะครับเป็น sup ได้แต่เนื่องจากว่าไอ้สีน้ำเงินเนี่ย มาโอ้โหเพียบ <laughs> สีน้ำเงินมึงเลือกเลยอ่ะจะเอาตัวไหนอ่ะเลือกไปเลยมันเยอะจัดนะครับดังนั้นตัวนี้ก็เลยไม่ได้อยู่ในประเด็นสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นลูฟี่ทั้งหมด แต่ถามว่า sup ดีไหมดีแต่นั้นเป็นน้ำเงินไงถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็อาจจะยิ้มหวานนิดนึงนะครับแต่ โอ้ย เหนื่อยใจกับสีเขียวว่าเป็นลูกน้อยตลอดเวลาโอเคส่วนถ้าใครจะเล่นสำหรับคนขอมานะครับตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น เลือด4ก่อ4ตี1ไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็ตีเบาครับดีที่สุดคือยื้ออยู่ในธงให้นานมากที่สุดเพราะว่า skill ที่1เนี่ยหลังจากใช้เสร็จแล้วมันจะเด้งเลือดของตนเอง อันดับที่2นะครับเมื่อเราอยู่ในธงเห็นไหมว่าจะลด damage 30% เนี่ยไอ้ลดเนี่ยความเสียหายลดลง 30% นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก50อะไรนะ 50% นะครับเมื่อเลือดมากกว่า 50% อันนี้อีก20อันนี้30มันรวมๆกันก็คือประมาณ50เมื่อเลือดมากกว่า50ชัดเจนป่ะนั่นแหละมันเลยต้องเป็นอะไรนะเป็น เกาะเป็นเลือดแล้วก็โจมตีแค่1พอไม่ต้องไปเน้นตีครับเน้นยื้อเน้นยื้อครับพอโดนตีอีกสักระยะหนึ่งก็ใช้ skill 1เพื่อเด้งเลือดต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าจะเด้งเลือดได้ไหมเนี่ยก็ <laughs> ส่วนใหญ่ให้ใช้ในระยะไกลนะเพราะส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อย สังเกตกันว่าไอเนี่ยแม่งบินมาจากไหนก็ไม่รู้อะโดนเสร็จปุ๊บแล้วขัดนิดนึงแล้วก็ลดพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแพ้ หนักๆคือแชงนะครับแชงเขียวนะส่วนใหญ่สีน้ำเงินแพ้แชงเขียวกันเป็นหลัก นั่นเองอ่ะก็หวังว่าน่าจะครบๆนะฮะสำหรับตัวบุ๊กส่วนเหรียญเนี่ยจริงๆจะเอาเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเซตมงดอก็ได้นะมงดอมงดอมงดอนี่ที่เป็นเซตบูเลตรงนี้ครับ ย่น 30% เห็นป่ะแล้วก็ถ้าใช้ skill อะไรนะใช้ skill 1ลด 5% เอ้ยใช้ skill 2ลด skill 1อีกอะไรเงี้ยก็นี่แหละจริงๆอยากให้ใส่เซตนี้นะครับมันดีกว่าอ่ะหวังว่าน่าจะครบๆนะครับสำหรับตัวบุ๊ก